56จิตตทุกะ 1. ปฏิจจวาระ 1. ปัจจยานุโลม 1. วิภังควาระเหตุปัจจัย50สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้แก่สัมปยุตตขันธ์และจิตตสมุทฐานรูปอาศัยจิตเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะ สัมปยุตตขันธ์และกตัตตารูปอาศัยจิตเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ ขันธ์สองและจิตตสมุทฐานรูปอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้น ขันธ์หนึ่งและจิตตสมุทฐานรูปอาศัยขันธ์สองเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะ หทัยวัตถุอาศัยขันธ์เกิดขึ้น ขันธ์อาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้น ละถึงอาศัยมหาภูตรูปหนึ่ง สภาวธรรมที่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้แก่จิตอาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะจิตอาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะ จิตอาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ ขันธ์สองจิตและจิตตสมุทฐานรูปอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้น ละถึงอาศัยขันธ์สอง ในปฏิสนธิขณะขันธ์สองจิตและกตัตตารูปอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้น ขันธ์หนึ่งจิตและกตัตตารูปอาศัยขันธ์สองเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะจิตและสัมปยุตตขันธ์อาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ขันธ์สองและจิตตสมุทฐานรูปอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตและอาศัยจิตเกิดขึ้น ละถึงอาศัยขันธ์สอง จิตตสมุทฐานรูปอาศัยจิตและมหาภูตรูปเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะ ขันธ์สองและกตัตตารูปอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตและอาศัยจิตเกิดขึ้น ละถึงอาศัยขันธ์สองในปฏิสนธิขณะขันธ์ที่ไม่เป็นจิตอาศัยจิตและหทัยวัตถุเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะกตัตตารูปอาศัยจิตและมหาภูตรูปเกิดขึ้น อารมณปัจจัย51สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะอารมณปัจจัยได้แก่สัมปยุตตขันธ์อาศัยจิตเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะ สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะอารมณปัจจัยได้แก่ขันธ์สองอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้น ละถึงอาศัยขันธ์สอง ในปฏิสนธิขณะ ขันธ์อาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะอารมณปัจจัยได้แก่จิตอาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะ จิตอาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะจิตอาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะอารมณปัจจัยได้แก่ขันธ์สองและจิตอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้น ละถึงอาศัยขันธ์สอง ในปฏิสนธิขณะขันธ์สองและจิตอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้น ละถึงอาศัยขันธ์สอง ในปฏิสนธิขณะจิตและสัมปยุตตขันธ์อาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะอารมณปัจจัยได้แก่ขันธ์สองอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตและอาศัยจิตเกิดขึ้น ละถึงอาศัยขันธ์สอง ในปฏิสนธิขณะ ในปฏิสนธิขณะขันธ์ที่ไม่เป็นจิตอาศัยจิตและหทัยวัตถุเกิดขึ้น ย่อ 1. ปัจจยานุโลม 2. สังขยาวาระสุทธนัย52เหตุปัจจัยมี5วาระอารมณปัจจัยมี5วาระ อธิปติปัจจัยมี5วาระอนันตระปัจจัยมี5วาระสมนันตระปัจจัยมี5วาระสหชาตปัจจัยมี5วาระ อัญญมัญญปัจจัยมี5วาระนิสยปัจจัยมี5วาระ อุปาณิสยปัจจัยมี5วาระปุเรชาตปัจจัยมี5วาระ อาเสวนปัจจัยมี5วาระกัมมปัจจัยมี5วาระ วิปากปัจจัยมี5วาระอาหารปัจจัยมี5วาระอินทรียปัจจัยมี5วาระชานะปัจจัยมี5วาระมัคคปัจจัยมี5วาระสัมปยุตตปัจจัยมี5วาระวิปยุตตปัจจัยมี5วาระอัตถิปัจจัยมี5วาระนัตถิปัจจัยมี5วาระ วิคตะปัจจัยมี5วาระอวิคตะปัจจัยมี5วาระ 2. ปัจจยปัจจนิยะ 1. วิภังควาระณเหตุปัจจัย53สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะณเหตุปัจจัยได้แก่ สัมปยุตตะขันธ์และจิตตสมุฏฐานรูปอาศัยจิตที่เป็นอเหตุกะเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ ละถึงอาศัยจิต โมหะที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาและที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ อาศัยจิตที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาและที่สหรคตด้วยอุทธัจจะเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัยได้แก่ขันธ์สองและจิตตสมุทฐานรูปอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่มีเหตุซึ่งไม่เป็นจิตเกิดขึ้น ละถึงอาศัยขันธ์สอง ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ พึงเพิ่มข้อความจนถึงอสัญญสัตตพรหม โมหะที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาและที่สหรคตด้วยอุทธัจจะอาศัยขันธ์ที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาและที่สหรคตด้วยอุทธัจจะเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัยได้แก่ จิตอาศัยขันธ์ที่ไม่มีเหตุซึ่งไม่เป็นจิตเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ จิตอาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ จิตอาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัยได้แก่ขันธ์สองจิตและจิตตสมุทฐานรูปอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่มีเหตุซึ่งไม่เป็นจิตเกิดขึ้น ละถึงอาศัยขันธ์สอง ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะจิตและสัมปยุตตขันธ์อาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัยได้แก่ขันธ์สองและจิตตสมุทฐานรูปอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่มีเหตุซึ่งไม่เป็นจิตและอาศัยจิตเกิดขึ้น ละถึงอาศัยขันธ์สอง ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะขันธ์สองและกตัตตารูปอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตและอาศัยจิตเกิดขึ้น ละถึงอาศัยขันธ์สอง ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ ขันธ์ที่ไม่เป็นจิตอาศัยจิตและหทัยวัตถุเกิดขึ้น โมหะที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาและที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ อาศัยจิตที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาที่สหรคตด้วยอุทธัจจะและอาศัยสัมปยุตตขันธ์เกิดขึ้นณอารมณปัจจัย54สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะณอารมณปัจจัยได้แก่ จิตตสมุทฐานรูปอาศัยจิตเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะ สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะณอารมณปัจจัยได้แก่ จิตตสมุทฐานรูปอาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะ พึงเพิ่มข้อความจนถึงอสัญญสัตตพรหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะณอารมณปัจจัยได้แก่ จิตตสมุทฐานรูปอาศัยจิตและสัมปยุตตขันธ์เกิดขึ้น จิตตสมุทฐานรูปอาศัยจิตและมหาภูตรูปเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะกตัตตารูปอาศัยจิตและสัมปยุตตขันธ์เกิดขึ้นกตัตตารูปอาศัยจิตและมหาภูตรูปเกิดขึ้น ณอธิปติปัจจัยเป็นต้น55สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะณอธิปติปัจจัยมี5วาระ เพราะณอนันตระปัจจัยเพราะณอุปาณิสยปัจจัยมี3วาระณปุเรชาตปัจจัยเป็นต้น56สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะณปุเรชาตปัจจัยได้แก่ ในอรูปาวจรภูมิสัมปยุตตขันธ์อาศัยจิตเกิดขึ้นจิตตสมุทฐานรูปอาศัยจิตเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะสัมปยุตตขันธ์และกตัตตารูปอาศัยจิตเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะณปุเรชาตปัจจัยได้แก่ ในอรูปาวจรภูมิขันธ์สองอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้น ละถึงอาศัยขันธ์สอง จิตตสมุทฐานรูปอาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะ พึงเพิ่มข้อความจนถึงอสัญญสัตตพรหม สภาวธรรมที่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะณปุเรชาตปัจจัยได้แก่ ในอรูปาวจรภูมิจิตอาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะจิตอาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะณปุเรชาตปัจจัยได้แก่ ในอรูปาวจรภูมิขันธ์สองและจิตอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้น ละถึงอาศัยขันธ์สอง ในปฏิสนธิขณะจิตและสัมปยุตตขันธ์อาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะณปุเรชาตปัจจัยได้แก่ ในอรูปาวจรภูมิขันธ์สองอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตและอาศัยจิตเกิดขึ้น ละถึงอาศัยขันธ์สอง จิตตสมุทฐานรูปอาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นจิตและอาศัยจิตเกิดขึ้น จิตตสมุทฐานรูปอาศัยจิตและมหาภูตรูปเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะ ขันธ์ที่ไม่เป็นจิตอาศัยจิตและหทัยวัตถุเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะกตัตตารูปอาศัยจิตและสัมปยุตตขันธ์เกิดขึ้นกตัตตารูปอาศัยจิตและมหาภูตรูปเกิดขึ้น ละถึงเพราะณปัจฉาชาตปัจจัยเพราะณอาเสวนปัจจัยณกรรมปัจจัย57สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะณกรรมปัจจัยได้แก่สัมปยุตตเจตนาอาศัยจิตเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะณกรรมปัจจัยได้แก่ สัมปยุตตเจตนาอาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้น ละถึงที่เป็นภายนอกที่มีอาหารเป็นสมุทฐานที่มีอุตุเป็นสมุทฐาน สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตอาศัยสภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตเกิดขึ้นเพราะนกรรมปัจจัยได้แก่สัมปยุตตเจตนาอาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นจิตและอาศัยจิตเกิดขึ้น ย่อ 2. ปัจจยปัจจนิยะ 2. สังขยาวาระสุทธนัย58 ณเหตุปัจจัยมี5วาระณอารมณปัจจัยมี3วาระณอธิปติปัจจัยมี5วาระณอนันตระปัจจัยมี3วาระณสมนันตระปัจจัยมี3วาระณอัญญมัญญปัจจัยมี3วาระณอุปนิสยปัจจัยมี3วาระณปุเรชาตปัจจัยมี5วาระณปัจฉาชาตปัจจัยมี5วาระณอเสวนปัจจัยมี5วาระณกัมมปัจจัยมี3วาระณวิปากปัจจัยมี5วาระณอาหารปัจจัยมี1วาระณอินทรียปัจจัยมี1วาระณฌานปัจจัยมี5วาระณมัคคะปัจจัยมี5วาระณสัมปยุตตปัจจัยมี3วาระณวิปยุตตปัจจัยมี5วาระโนนัตถิปัจจัยมี3วาระโนวิคตะปัจจัยมี3วาระ 3. ปัจจยานุโลมปัจจนิยะ59ณอารมณปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี3วาระณอธิปติปัจจัยมี5วาระย่อ 4. ปัจจยปัจจนิยานุโลม60อารมณปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมี5วาระ อนันตระปัจจัยมี5วาระ ทุกปัจจัยมีปัจจัยละ5วาระ มัคคปัจจัยมี3วาระ ละถึงอวิคตะปัจจัยมี5วาระ สหชาตวาระเหมือนกับปฏิจจวาระ56จิตตทุกะ3ปัจจยวาระ1ปัจจยานุโลม1วิภังควาระเหตุปัจจัย61สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตทำสภาวธรรมที่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ สัมปยุตตะขันธ์และจิตตสมุทฐานรูปทำจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะ สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตทำสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ขันธ์สองและจิตตสมุทฐานรูปทำขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ละถึงทำขันธ์สอง ในปฏิสนธิขณะ พึงเพิ่มข้อความจนถึงมหาภูตรูป ขันธ์ที่ไม่เป็นจิตทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นจิตทำสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ จิตทำขันธ์ที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น จิตทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะ จิตทำขันธ์ที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะจิตทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตทำสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ ขันธ์สองจิตและจิตตสมุฏฐานรูปทำขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ละถึงทำขันธ์สอง จิตและสัมปยุตตขันธ์ทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะขันธ์สองจิตและกตัตตารูปทำขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ละถึงทำขันธ์สอง ในปฏิสนธิขณะจิตและสัมปยุตตขันธ์ทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตทำสภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ขันธ์สองและจิตตสมุฏฐานรูปทำขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตและทำจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ละถึงทำขันธ์สอง จิตตสมุฏฐานรูปทำจิตและมหาภูตรูปให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ขันธ์ที่ไม่เป็นจิตทำจิตและหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะขันธ์สองและกตัตตารูปทำขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตและทำจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ละถึงทำขันธ์สอง ในปฏิสนธิขณะกตัตตารูปทำจิตและมหาภูตรูปให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะขันธ์ที่ไม่เป็นจิตทำจิตและหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น อารมณปัจจัย62สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตทำสภาวธรรมที่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะอารมณปัจจัยมีหนึ่งวาระ เหมือนกับปฏิจจวาระ สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตทำสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะอารมณปัจจัยได้แก่ขันธ์สองทำขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ละถึงทำขันธ์สองในปฏิสนธิขณะ ในปฏิสนธิขณะขันธ์ที่ไม่เป็นจิตทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ขันธ์ที่สหรคตด้วยจักขุวิญญาณทำจักขายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ขันธ์ที่สหรคตด้วยกายวิญญาณทำกายายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ขันธ์ที่ไม่เป็นจิตทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นจิตทำสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะอารมณปัจจัยได้แก่ จิตทำขันธ์ที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น จิตทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะจิตทำขันธ์ที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะจิตทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น จักขุวิญญาณทำจักขายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น กายวิญญาณทำกายายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตทำสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะอารมณปัจจัยได้แก่ ขันธ์สองและจิตทำขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ละถึงทำขันธ์สอง จิตและสัมปยุตตขันธ์ทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะ ในปฏิสนธิขณะจิตและสัมปยุตตขันธ์ทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น จักขุวิญญาณและสัมปยุตตขันธ์ทำจักขายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น กายวิญญาณและสัมปยุตตขันธ์ทำกายายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตทำสภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะอารมณปัจจัยได้แก่ ขันธ์สองทำขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตและทำจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ละถึงทำขันธ์สอง ขันธ์ที่ไม่เป็นจิตทำจิตและหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะ ในปฏิสนธิขณะขันธ์ที่ไม่เป็นจิตทำจิตและหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ขันธ์ที่สหรคตด้วยจักขุวิญญาณทำจักขายตนะและจักขุวิญญาณให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ละถึงทำกายายตนะ ย่อ 1. ปัจจยานุโลม 2. สังขยาวาระ 63 เหตุปัจจัยมี5วาระ อารมณปัจจัยมี5วาระ อธิปติปัจจัยมี5วาระ ทุกปัจจัยมีปัจจัยละ5วาระ อวิคตะปัจจัยมี5วาระ 2. ปัจจยปัจจนิยะ 1. วิภังควาระ นเหตุปัจจัย 64 สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตทำสภาวธรรมที่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัยได้แก่ สัมปยุตตะขันธ์และจิตตสมุทฐานรูปทำจิตที่เป็นอเหตุกะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ โมหะที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาและที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ ทำจิตที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาและที่สหรคตด้วยอุทธัจจะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น 65 สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตทำสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัยได้แก่ขันธ์สองและจิตตสมุทฐานรูปทำขันธ์หนึ่งที่ไม่มีเหตุซึ่งไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ละถึงทำขันธ์สอง ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ พึงเพิ่มข้อความจนถึงอสัญญสัตตพรหม ขันธ์ที่สหรคตด้วยจักขุวิญญาณทำจักขายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ขันธ์ที่สหรคตด้วยกายวิญญาณทำกายายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ขันธ์ที่ไม่มีเหตุซึ่งไม่เป็นจิตทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น โมหะที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาและที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ ทำขันธ์ที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ และทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นจิตทำสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัยได้แก่จิตทำขันธ์ที่ไม่มีเหตุซึ่งไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น จิตทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ จิตทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น จักขุวิญญาณทำจักขายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น กายวิญญาณทำกายายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตทำสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัยได้แก่ขันธ์สองจิตและจิตตสมุทฐานรูปทำขันธ์หนึ่งที่ไม่มีเหตุซึ่งไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ละถึงทำขันธ์สอง จิตและสัมปยุตตขันธ์ทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ จิตและสัมปยุตตขันธ์ทำหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น จักขุวิญญาณทำจักขายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น กายวิญญาณทำกายายตนะให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตทำสภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัยได้แก่ขันธ์สองและจิตตสมุทฐานรูปทำขันธ์หนึ่งที่ไม่มีเหตุซึ่งไม่เป็นจิตและทำจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ละถึงทำขันธ์สอง ขันธ์ที่ไม่เป็นจิตทำจิตและหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ ขันธ์ที่ไม่เป็นจิตทำจิตและหทัยวัตถุให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ขันธ์ที่สหรคตด้วยจักขุวิญญาณทำจักขายตนะและจักขุวิญญาณให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ทำกายายตนะ ละถึง โมหะที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาและที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ ทำขันธ์ที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาที่สหรคตด้วยอุทธัจจะและทำจิตให้เป็นปัจจัยเกิดขึ้น ย่อ 2. ปัจจยปัจจนิยะ 2. สังขยาวาระ สุทธนัย 66 ณเหตุปัจจัยมี5วาระณอารมณปัจจัยมี3วาระณอธิปติปัจจัยมี5วาระณอนันตระปัจจัยมี3วาระณสมนันตระปัจจัยมี3วาระณอัญญมัญญปัจจัยมี3วาระณอุปาณิสยปัจจัยมี3วาระณปุเรชาตปัจจัยมี5วาระณปัจฉาชาตปัจจัยมี5วาระณอเสวนปัจจัยมี5วาระณกัมมปัจจัยมี3วาระณวิปากปัจจัยมี5วาระณอาหารปัจจัยมี1วาระณอินทรียปัจจัยมี1วาระณฌานปัจจัยมี5วาระณมัคคะปัจจัยมี5วาระณสัมปยุตตปัจจัยมี3วาระณวิปยุตตปัจจัยมี5วาระโนนัตถิปัจจัยมี3วาระโนวิคตปัจจัยมี3วาระ 3. ปัจจยานุโลมปัจจนิยะ 67 ณอารมณปัจจัยกับเหตุปัจจัยมี3วาระณอธิปติปัจจัยมี5วาระย่อ 4. ปัจจยปัจจนิยานุโลม 68 อารมณปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมี5วาระอนันตระปัจจัยมี5วาระ ทุกปัจจัยมีปัจจัยละ5วาระ มัคคปัจจัยมี3วาระ ละถึงอวิคตปัจจัยมี5วาระ นิสยวาระเหมือนกับปัจจยวาระ 56 จิตตทุกะ 5. สังสัทธวาระ 1. ปัจจยานุโลมเป็นต้น เหตุปัจจัย 69 สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดระคนกับสภาวธรรมที่เป็นจิตเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ สัมปยุตตขันธ์เกิดระคนกับจิตในปฏิสนธิขณะ สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดระคนกับสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ ขันธ์สองเกิดระคนกับขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิต ขันธ์หนึ่งเกิดระคนกับขันธ์สองในปฏิสนธิขณะ สภาวธรรมที่เป็นจิตเกิดระคนกับสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ จิตเกิดระคนกับขันธ์ที่ไม่เป็นจิตในปฏิสนธิขณะ สภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตเกิดระคนกับสภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ขันธ์สองและจิตเกิดระคนกับขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิต ละถึงเกิดระคนกับขันธ์สองในปฏิสนธิขณะ สภาวธรรมที่ไม่เป็นจิตเกิดระคนกับสภาวธรรมที่เป็นจิตและที่ไม่เป็นจิตเพราะเหตุปัจจัยได้แก่ขันธ์สองเกิดระคนกับขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นจิตและเกิดระคนกับจิต ละถึงเกิดระคนกับขันธ์สองในปฏิสนธิขณะ ย่อ เหตุปัจจัยมี5 วาระ อารมณปัจจัยมี5 วาระ อธิปติปัจจัยมี5 วาระ ทุกปัจจัยมีปัจจัยละ5 วาระ อวิคตะปัจจัยมี5 วาระ ย่อ ณเหตุปัจจัยมี5 วาระ ณอธิปติปัจจัยมี5 วาระ ณปุเรชาตปัจจัยมี5 วาระ ณปัจฉาชาตปัจจัยมี5 วาระ ณอาเสวนปัจจัยมี5 วาระ ณกัมมปัจจัยมี3 วาระ ณวิปากปัจจัยมี5 วาระ ณฌานปัจจัยมี5 วาระ ณมัคคะปัจจัยมี5 วาระ ณวิปยุตตปัจจัยมี5 วาระ การนับสองอย่างนอกนี้และสัมปยุตตวาระพึงทำอย่างนี้ทั้งหมด